น่าทีรถเอาไอดีงานมาป่านนี้เสร็จแล้วมั้ง หน้าคนเหนื่อยแบบ
ดวงลงเอ้ยดวงลงผมเล่นในโชว์แมทไปแล้วไงเอ้ยขอบคุณคุณปก 200ด้วยนะครับผม
เฮ้ยเอาเอ็กคิวดิไอ้หมาเอาเอ็กคิวดิ ระเบิดเลย ระเบิดเอ้าไอ้เหี้ยไม่มีป่า
เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ย เอา
โด
เอาเฮ้ย
นแผนนี้แน่นอน เจอแหละก็ใช่ไงก็ตีนี้ไงก็บอกแล้วโดนแผนนี้แน่นอนโดนหนักว่ะโดนหนักว่ะ
หนักว่ะ ก็วะทีนี้
เราเบคทีมตั้ง
ที่นี้อยากเสียดาวเหี้ยที่นี้อยากเสียดาว
อยากเสียดาวไม่บอกกูไม่โลมด้วยกูไม่เอาของโลมด้วยกูบอกเลย
เอา
ใครจะโลมก็โลม
กูเองละกันไอ้เหี้ยไม่มีใครออกกูออกเองละกันไอ้เหี้ย
โดนเบคดีมดักว่ะเฮ้ย
เหี้ยมันเหลี่ยมมา
เฮ้ยมาโดนเล่น55สบะ ขอบคุณ19 บาทนะครับผม
เฮ้ยขอเบสไอ้บีมหน่อยละกันเอ้ยไอ้บีมเล่นอะไรวะ
<laughs> มึงเอา
โอ้
อะไรไปเวทเขาไอ้เหี้ยไม่มีบุญนิด
อุ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูแตกไอ้เหี้ย
โอ้โห
กูแตกไอ้เหี้ย
โอ้กูแตก
โอ้มันกลับมาช่วยทำไมวะ
ไปม่อนไป
มันกลับมากันทำไมวะเอาไอ้เหี้ย
ช่วยกันไปได้ไกล
ใครเล่นมาก่อนวะเอาไอ้เหี้ยทีมกูปาดสองตัวเหรอ ไอ้เหี้ยทีมกูปาดสองตัว
ไปด้วยกันไปได้ไกล
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันไม่ตาย
อะไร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 เอคิวเอคิวเอคิวเอาเอคิวโดนเอคิวสองเอคิวไอ้ดิ
เฮ้ยฮายาบิกแล้วฮายาบิกแล้วฮายาบิกแล้ว
อะไรอะไร เนี่ยทำหาเด็กชายบีมเด็กชายบีมมาเลยเนี่ย
เฮ้ย
ก็ดีเดี๋ยวดูนะถ้าผมเวล4นะโดนหมด
เดี๋ยวรออยู่รออยู่รออยู่
เอาดิมันเวล3เวล3มันอ่อนกว่าเรา
เฮ้ยลุม
เหยียบ
ปาดน้อง
เหยียบแตกหนึ่ง
แล้วเฮ้ย คลิปแตกคลิปแตกคลิปแตกโอ้กูแตกเหมือนกันนี่
ป้อมแตกแล้วป้อมแตกป้อมแตกแล้วป้อมมันแตกแล้วป้อมมันแตกแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรทำไรทำไรเฮ้ย
เจอ solo queue ไฮยาเตะให้ดู โอ้ยแค่มันอยู่กับเพื่อนวะ
เอาดิพี่มา
มาดิ กวนซิปแม่งเลยละกัน เฮ้ย
อะไรอะไรอะไรกระโดดขู่เฉยจับจีบขยุ่ม
เอาแล้วเลย <laughs>
มาอยู่แป๊บนึงแท็กกลางแป๊บ มาอยู่ วิ่งแล้ว ไปเลยไปเลยไปเลยยันบ่อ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 
มันขึ้นมาได้ตัวเดียวมันขึ้นมาได้ตัวเดียว
เฮ้ยไอซิฟ
เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยขาป้อมขาป้อม
ไอ้เหี้ยมัน
ไอ้หมาแข่งไอ้หมาแข่งไว้มาร์ค เอาหมดหมด เอาหมดนะหมดไอ้คิวเออ
เฮ้ยเหี้ยมันไปมันไปปิดมันจะไปปิดมันจะไปปิดยัง
โอ้จับกูไอ้ตำรวจ โอ้ shit man
โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น โอ้โอ้กูแตกโอ้กูแตกโอ้กูแตก
ไอ้มาร์คไอ้มาร์คไอ้มาร์ค
ไอ้มาร์ค ไอ้มาร์คยื้อไว้
โอ้โห เลน
เฮ้ยคิวมีไหมเนี่ยมีคิวไหมเนี่ยโอ้ไม่มี
เกวงซิปมาแล้วจู้ ซิปมาแล้วจู้ เออบังดอกให้โอเคไหมน้อง อะไรจับโอ้
อเลเตอร์ไม่มีอเลเตอร์ไม่มีฟิกอเลเตอร์ไม่มีฟิกแต่มี
มาแน่มาแน่แม่มา
สวยสวยไอ้มาร์คเกี่ยวนู้นแล้ว
อะไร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 ทำอะไรทำอะไรทำอะไรอยู่
ไอ้มาอยู่มา
เอาไอ้ยาตีหมดพอดีโอ้ my god เน็ตโอ้ my goodness มาฟังเอ้
สวยสวย
ไอ้เหี้ยมั่วไอ้สัตว์ทำมาเป็นวิ่งสาวไอ้เหี้ย
โดนไปไอ้เหี้ยทีมกูสอนกันอย่างไวไอ้เหี้ย
มาอยู่พี่เต๋ามาอยู่ อะไรอะไรโอ้บอมตีโอ้บอม damage 4,000โอ้โห
ลุยลุยลุยไม่จับเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่มีสีไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวิ่งไอ้เหี้ยกูวิ่ง ทางใครทางมันเลย
ช่วยกันด้วยเหี้ย
รับอยู่รับอยู่รับอยู่น้องๆเฮ้ยเกี่ยวโดน เอาเดี๋ยว
มาตีแล้ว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 
อะไรอะไรโดนกีฬาเบิร์ดไปดิ มาเล่นเป็นแต่คิวเลนคนเนี้ย
เฮ้ย เล่นเป็นตัวเดียวเล่นเป็นตัวเดียว
คิวเลนกับด้วงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูชิบหายแล้วทุกคน โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โห
เลนข้างโบแก่ดิอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่เลนข้างเขาผมเป็นโลมนะดูดีๆโอ้กูตายไปหกแล้วไอ้เหี้ย
แม่ง ดันไปแล้วกันช่างมัน
ไอ้มาร์คเออคิวโชว์ดิ
กูจะโดนจับเปล่าวะ
เราไอ้คิวเรายังโหดเลยถ้าเรารวมอ่ะ พี่เต๋าได้
เฮ้ยกูดักอยู่กูดักอยู่
พี่เต๋าดักอยู่อ่ะ
มาออกมา
เหี้ยแรง
เจ็บเจ็บโอ้โห
เกือบตายที่จุดเดียว
เอ้ยมีเลเตอร์เดินตามเว้ยมีเลเตอร์เดินตามเอ้ยมีเลเตอร์เดินตามเว้ย
เอ้ย
อะไรอะไรทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่เฮ้ยอะไรอะไรอะไรดิใครบีมอะไรเฮ้ย อะไรอะไรอะไรเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยบอลเลน
มีฟิกจับมีฟิกจับสปินตุ๊ดเหรอ
เอาไอ้เหี้ยนี่อยากเดินนี่อยากเดินไอ้มาร์คมึงทำอะไร
เอสูโรมเล่นไปแล้วนะครับผมเฮ้ย
โอเคสวยน้องสวยน้อง ตำแหน่งมั่วบ้าน
เอา
อยู่
ลิโป้ชอบเล่นเครื่อง
ขอไปหาตังค์บ้างดีกว่า
มันจะมีตัวซ้อนเปล่าวะ อะไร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 
เฮ้ย ไอ้เหี้ย keera กูโหดสัตว์ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยมากูมา เฮ้ย
ไว้เดี๋ยวเว้ย
เฮ้ย
อะไรเก็บสองเฮ้ย keera กูเก็บสองน้อง
ได้จับได้จับได้
เอากูหล่อกูหล่อเหี้ย
keera กูเก็บสอง มีใครได้ยินกูไหม keera กูเก็บสอง
ไปไป
มาอยู่มาอยู่มาอยู่ ไอ้เหี้ยปอมยังไม่แตกเลย
โอ้ยเหี้ย
มาช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่เฮ้ยไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
เก็บเดี๋ยวเก็บได้อีกหนึ่ง keera ตำแหน่งแบกนะตัวนี้ถูกต้องนะคอนโด
เหี้ย เฮ้ยกูได้แอบสวยเลย
ไอ้มาทำล่างมาทำล่างมาทำล่างเร็ว
20 วิ 20 วิ
มันดักจับอยู่มันดักจับอยู่
กูมี
เอาดิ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 ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่ตันให้
เอามันไม่ตีเหี้ยมันไม่ตีปอม
มันดักจับอยู่ก็บอกอยู่ว่ามันดัก
เหี้ย
มันดัก
กูมาไอ้กูดักเด้เด้เด้ โบ๊ะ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 
โอ้โห
เฮ้ยเอาเหี้ยนี่หน่อยเหี้ยนี่หน่อยเฮ้ย คิวคิว
อะไรอะปลาดาวกระจายปลาดาวกระจายไปไหน บอกอยู่ว่ามันดักจับอยู่เฮ้ย
คิว โดนลุมไอ้คิวไอ้เหี้ยงงกันใหญ่ ไอ้เหี้ยหายว่ะไอ้เหี้ยมันหายว่ะ
ของ no jungle อ่ะ
เราสามทางเปล่าเราสามทางเปล่า
เอาสามทางเหรอสามทางก็ได้มาสามทาง
ยืนนิ่ง
ไอ้มาร์คนี่พวนมาร์ค ไปลูก
เฮ้ยดักฆ่ามันบ้างดิเหี้ยเมื่อกี้มันดักเราอ่ะ
มันรู้ดิมันแบนคิวเลนมึงไม่รู้อีกเหรอ
เออไอ้เหี้ยมันดูสตรีมไอ้เหี้ย
เอาเลย45 45เอาเลย
กูแข็งกูแข็งอ้าวไอ้เหี้ยบีมไอ้เหี้ยบีมห้าวไอ้เหี้ยบีมห้าว
อะไร ทำอะไรทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
พี่เต๋าไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ยแก่
ไอ้นี้มันเล่นเป็นเปล่าวะ โอ้กูจบบ้านแล้วเหี้ยกูจบบ้านแล้ว
บ้านแม่งเลยเหี้ย
กูจบบ้านแล้ว ชนะเฉยเอ้ยไม่ต้องมีป่าโอ้แบกอีกก็จบไปนะตอนนี้ก็แอด5ของจริง